สวัสดีค่ะ แพรเอมอรี่ค่ะ แพรก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ชื่นชอบในการออกกำลังกายมากๆเลย แล้วช่วงหลังๆเนี่ยค่ะ แพรก็ออกกำลังกายบ่อย แล้วก็เริ่มสังเกตตัวเองว่าช่วงคอบ่าของเราเนี่ยค่ะ มันเริ่มหนาขึ้น ตรงนี้แพรก็เลยมีความกังวลนิดนึงค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ แพรได้ยินมาว่าเขามีเทคนิคใหม่ค่ะ ในการที่จะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ตรงจุดพอดีเลยค่ะ วันนี้ค่ะ แพรก็เลยจะมาปรึกษาคุณหมอโอ๊คค่ะ ที่ Smith Prive Aesthetic ค่ะ
เวลาที่เราออกกำลังกายออกแรงเนี่ยมันชอบไปเผลอใช้ไอ้มัดที่มันเหมือนกับไม่ได้ตั้งใจจะออก แต่ว่ามักจะมาเกร็งตรงนี้เสมอเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่ถ้าเราออกกำลังกายเยอะอย่างเช่นกรณีน้องแพรเนี่ยมันจะเริ่มมีเนื้อตรงนี้นูนขึ้นมานะครับดูอย่างนี้อาจจะไม่เห็นชัด บางคนถ้าอยากวิเคราะห์นะครับ ลองกางแขนออกนะครับกางแขนเสร็จปุ๊บนะครับคว่ำมือลงให้นิ้วโป้งชี้พื้นอ่านะครับ อันนี้มันจะโชว์ขึ้นมาเลยเดี๋ยวของน้องแพรเนี่ยเห็นชัดมากเลยนะครับเพราะเป็นคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ แล้วก็ใช้กล้ามเนื้อตรงนี้เยอะมาก เราก็จะเห็นเลยครับว่ามีลำกล้ามเนื้อขึ้นมา วิธีการก็คือเดี๋ยวเราจะ mark จุดเอาไว้นะครับ นอกจากเรื่องคอตรงนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่สาวๆกังวล ก็คือพวกริ้วที่คอ เดี๋ยวน้องแพรลองหันหน้าทางขวาให้สุด เห็นไหมครับ จะมีเส้นตรงนี้ขึ้นมาเลย อันนี้เนี่ยแหละครับที่เราเรียกกันว่า platysma band นะครับ หรือว่าเส้นของพลากล้ามเนื้อ platysma เราก็สามารถใช้ botulinum toxin นะครับ ฉีดเป็นสารคลายกล้ามเนื้อ เพื่อให้กล้ามเนื้อตรงนี้ทำงานน้อยลงได้ จะสังเกตเลยว่าลักษณะการฉีดจะเป็นรูปตัว X นะครับ เราก็เลยเรียกเทคนิคนี้ว่า X Beauty ครับ
หลังจากที่แพรได้ฉีด X Beauty ไปหนึ่งเดือนนะคะ ก็ต้องบอกว่าหลังจากวันที่ฉีดไปแพรก็ใช้ชีวิตออกกำลังกายทุกอย่างตามปกติ มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์กับการออกกำลังกาย ไม่ได้ทำให้แรงเราลดลง ไม่ได้ทำให้เราแบบใช้งานตรงไหนไม่ได้ ดูด้วยตาเนี่ยตรงช่วงบ่าจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่างของมันมากเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราแบบจับลงไปเนี่ยค่ะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าก้อนกล้ามเนื้อที่มันเคยแบบทำงานมากเกินไปหรือใช้งานมันมากเกินไปแล้วทำให้เกิดอาการแบบปวดเมื่อยเจ็บกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ คือมันหายไปเลยค่ะ ในส่วนของช่วงริ้วคออะไรแบบนี้ค่ะ ก็ มีความรู้สึกว่าพอเราลดการทำงานของมันลง หน้ามันก็จะยกกระชับขึ้น ตรงนี้แพรก็รู้สึกว่าเออมันก็ช่วยได้เหมือนกันค่ะสำหรับคนที่คิดว่ามีปัญหาแบบเดียวกันกับแพรหรือว่ามีความกังวลถึงเรื่องของกล้ามเนื้อตรงช่วงบ่าที่มันอาจจะแบบเราใช้งานมันเยอะเกินไปนะคะ ก็อยากให้ลองมาปรึกษาคุณหมอดูนะคะ ที่ Smith Prive Aesthetic นะคะ ก็มาได้ทั้งสองสาขาเลยค่ะ สาขาเลียบด่วนหรือว่าสาขาสุขุมวิทก็ได้ค่ะ